สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องอุ้มพาเพลิน วันนี้นะคะเราจะมาเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับที่ประเทศจีนกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะต้องบอกก่อนว่าเราเรียนสายวิทย์คณิต EIS มา ซึ่งภาษาจีนของเราไม่ได้เลย <laughs> ก็คือเราจะมาเล่าประสบการณ์ครั้งแรกของเรานะคะ ก่อนที่จะไปถึงจีนเลย ครั้งแรกของเราก็คือนั่งเครื่องบินค่ะ ซึ่งเราเป็นเด็กไม่ค่อยออกจากบ้านดีกว่า อยู่กับพ่ออยู่กับแม่ใช่ไหม แล้วครั้งนั้นต้องไปนั่งเครื่องบินกับเพื่อนแล้วก็รุ่นพี่อีกคนนึงใช่ไหมคะ ซึ่งเราตื่นเต้นมาก เราก็เหมือนเด็กบ้านนอกเข้ากรุงนะคะ ทุกคน พอเราได้นั่งไปแล้วใช่ไหม เราก็จะมองรอบๆใช่ไหม คนอื่นก็อาจจะหลับ เราก็จะมองท้องฟ้ามองดาวแล้วก็ดีดาของเราไปเรื่อยนะคะ หลังจากลงจากเครื่องบินแล้ว เราก็ต้องมาลุ้นตอนที่จะไปมหาลัยอีก ซึ่งเราก็ไม่รู้เรื่องอ่ะ ตอนแรกพี่เขาบอกว่าจะรอให้ตอนประมาณ6โมงเช้ามั้งคะ เพื่อที่จะนั่งรถไฟแล้วก็ไปมหาลัย รถไฟใต้ดินแล้วก็ไม่เป็น ก็คือประสบการณ์แรกๆของเราเลย ลงมาได้สักพักไปเอากระเป๋า สิ่งที่ได้คืออะไร กระเป๋าพี่เมย์คือคนที่ดวงซวยที่สุด น้ำปลาหกใส่ค่ะ ก็เลยต้องช่วยกันเคลียร์กระเป๋าเนาะตอนนั้น แล้วพอหลังจากนั้นก็คุยกันว่าเนี่ยจะรอถึง6โมงเช้าเพื่อจะนั่งรถไฟแล้วก็ไปมหาลัย แต่ดวงดีของพวกเราทั้ง3คนนะคะ ก็คือเจอเพื่อนที่พี่เมย์รู้จักตอนที่อยู่ที่หอเนาะ ก็เลยกลับไปด้วยกัน ซึ่งตอนนั้นเราก็กลัว เพราะว่าเราไม่เคยมาที่จีนเลย แล้วไปมหาลัยครั้งแรก พอไปถึงหอครั้งแรก เราก็ตื่นเต้นอีก เพราะว่าเราไม่เคยออกนอกบ้านหรือว่าไปนอนข้างนอกเลยนะคะ แบบไปนอนด้วยตัวเองอะไรอย่างนี้ ก็คือตอนที่เราไปถึงมหาลัยนะคะ เราก็ต้องไปหาอาอี ซึ่งอาอีคือคุณป้าที่ดูแลหอของเราเนาะ เราก็ต้องไปเลือกห้องไปแจ้งชื่อนะคะ ว่าเราเป็นเด็กใหม่อะไรอย่างนี้ เราต้องจัดห้องเก็บห้องใช่ไหม พี่เมย์ก็จะเป็นคนพาทัวร์หอ ซึ่งมีความฮาอยู่ช็อตหนึ่งคือตอนนั้นพี่เมย์เขาเก็บของขึ้นชั้น6 เราอยู่ชั้น2 แล้วทีนี้แพรวามันจัดของเสร็จแล้ว แล้วมันจะลงบันได แล้วมันก้าวผิดขั้น <laughs> มันร่วง เราก็ไอ้แพรมันตกบันไดอีกแล้วเหรอ มันมาวันแรกก็คือมันประเดิมด้วยการตกบันไดเลย พอตกเย็นใช่ไหม เราก็จะอาบน้ำ ซึ่งตอนนั้นอะเราสองคนไม่มีบัตรน้ำร้อน แล้วเราก็อาบน้ำเย็น น้ำเย็นมาก เหมือนน้ำแข็งอะมันเย็นขนาดนั้น แล้วคือเราทนอาบน้ำสระผมแบบนั้นเป็นประมาณแบบอาทิตย์2อาทิตย์เลยมั้ง กว่าเราจะได้บัตรน้ำร้อนอะไรอย่างเงี้ย เรารู้ทริคในการอาบน้ำละ ก็คือเราจะไปกดน้ำร้อนที่ตู้น้ำร้อน และเราก็จะเอามาผสมกับน้ำเย็น แล้วเราก็จะตักอาบ คือแบบนั้นเราไม่เสียตังค์ไม่เปลืองตังค์ด้วย อันนี้คือทริค แล้วก็ไม่ใช่แค่เรื่องอาบน้ำอย่างเดียวนะ มันยังมีเรื่องที่แบบตู้กดน้ำใช่ไหม สมมติเราตื่นเช้ามาเราไม่มีอะไรกินแล้วต้องรีบไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยก็คือมันจะมีตู้กดน้ำให้เรากดใช้โทรศัพท์สแกนพอสแกนเสร็จปุ๊บให้เราเลือกทีนี้เราก็สแกนเอ๊ะทำไมมันไม่ร่วงทีนี้ก็เลยเดินไปบอกคุณป้าเนี่ยมันไม่ร่วง <laughs> เขาก็เขย่าตู้จนของมันร่วงลงมาให้เราเนาะซึ่งแบบถามว่าที่จีนที่เราไปอยู่ดีไหมโคตรดีเลยเดี๋ยวเรื่องอื่นเราจะมาเล่าในคลิปหน้านะทุกคนยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องอุ้มพาเพลินด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย